สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด เอ ที่คุณมั่นใจ กลับมาอีกครั้งวันนี้นะครับตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมมาเร็วไปเร็ว Revo สี่ประตู สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับราคาสุดคุ้มนะครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงคุ้มๆเกียร์ออโต้มาแล้วฮะเหมือนเดิมนะครับ Revo โฉมนี้มาเร็วไปเร็วนดรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับอะไหล่ศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คตรงระยะเป๊ะๆนะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่โทรเลยครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินดีเซลยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรพนักงานรัฐวิสาหกิจอาชีพรับเหมาอาชีพอิสระแม่ค้าออนไลน์โทรมาคุยกันทักมาคุยกันนะครับเอารถดีๆเอารถสวยๆไปใช้กันคันนี้นะครับเรียกว่าเหมือนเดิมนะครับคุณภาพเหมือนเดิมรถหน่วยงานนะครับปลดระวาง อะไหล่ศูนย์แท้ๆเช็คระยะตรงเป๊ะๆนะครับเนี่ยฮะหน้าตาของเจ้า Revo สองจุดสี่ คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับนี่ฮะไฟหน้า Multi Reflector นะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมขอบโครเมียมตัดสลับ Piano Black โลโก้โตโยต้าชัดเจนสวยงามนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟ Multi Reflector ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ชุดไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะกระจังหน้าเข้าชุดกันอย่างลงตัวหน้าตาของเจ้า Revo สองจุดสี่ อี คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีที่สำคัญครับโครงสร้างโอ้โหนะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถกับวินดีเซลคุณจะได้แต่รถสวยคุณจะได้แต่รถสภาพเยี่ยมไว้ใช้แน่นอนนะครับคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับระหว่างที่กำลังดูรีวิวโทรมาคุยทักมาคุยกันได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า นี่ฮะเอารถสวยๆไปใช้งานกันคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะฮะใครกำลังมองหาคุ้มๆแน่นอนนะครับคันนี้เรามาดูบริเวณช่วงล่างนะครับล้อครับล้อนี่เป็นล้อเดิมๆโรงงานนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดสีเงินนะครับยางได้ปียี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะสวยๆนะครับนี่ฮะดอกยังลึกๆใช้งานได้นะครับได้เป็น Bridgestone Dueler นะฮะปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ บริเวณกระจกมองข้างนะครับได้เป็นแบบ โครเมียมนะครับตัดสลับสีดำพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับโลโก้ Hilux บันไดข้าง ได้มาเหมือนเดิม ครบสมบูรณ์เหมือนเดิม กระจกเดิมแท้ Toyota โรงงานแน่นอนนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อย ฟิล์ม หกสิบ รอบคันนะครับ มือเปิดแบบโครเมียม เปิดออกมาตรงนี้ด้านข้างสวยๆนะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย รถหน่วยงานสบายใจได้นะครับ เราตรวจสอบประวัติได้นะครับ เช็คระยะศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์บริเวณด้านข้างเนี่ยฮะเนี่ยฮะตัว Spot Met Arc นะครับสังเกตนะฮะรถไม่มีการโดนชนข้างประตูไม่มีเปลี่ยนแน่นอนซีลซิลิโคนสวยๆเดิมๆสันเหลี่ยมคมอยู่ในสภาพสวยๆเลยนะครับเนี่ยฮะสวยงามปิ๊งๆเลยนะครับมือเปิดโครเมียม piano black กระจกไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้เหมือนเดิมนะครับซอกหน้าเนี่ยฮะน็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีไข บริเวณด้านบนนะครับขอบประตูเนี่ยฮะสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตได้เลยนะครับรถที่ไม่มีการทำสีมานะครับหรือไม่มีการโดนชนมาสีจะเนียนเรียบเสมอกัน นะครับสีจะเนียนเรียบเสมอกันเลยนะครับนี่ฮะ สวยๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับหูกลอนนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับนี่ฮะไม่มีประแจแงะแกะเกาใดๆนะครับนี่ฮะน็อตเดิมๆสวยๆเสาบีนะครับ skid plate มีมาให้เหมือนเดิมนะครับโตโยต้าแท้ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับคุ้นเคยกันดีเบาะผ้าพรีเมียมมีมาให้แน่นอน ตึงๆ ฟูๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสวยแบบนี้เลยนะฮะถัดมาไปกันต่อเลยนะครับคันนี้กระจกเดิมแท้แน่นอนนะครับ Toyota ชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota แน่นอนมือเปิดโครเมียม เปิดออกมาด้านในนะครับนี่ฮะกระจกเดิมนะครับกระจกเดิมแท้แน่นอนฟิล์มได้เป็นลามิน่า ฟิล์มได้เป็นฟิล์มลามิน่าหกสิบมาให้นะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหใครกำลังมองหาอยู่นะครับกระบะสี่ประตูมาอีกแล้วนะครับมาเร็วไปเร็วมาปุ๊บขายปั๊บใครสนใจอยู่โทรด่วนเลยครับศูนย์หกสี่แปดสองหกเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยฮะเอารถสวยๆไปใช้กันเหมือนเดิมคันนี้เกียร์ออโต้ไมล์เจ็ดหมื่น นะครับเกียร์ออโต้ไมล์เจ็ดหมื่นคันนี้ผ่อนเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับนี่ฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทจัดไปเลยครับคุ้มๆ นะครับได้สามหมอนเบาะผ้าพรีเมียมนะฮะได้เป็นตัว นะครับ พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับกระจกไล่ฝ้าด้านหลังฟิล์มลามิน่าตะขออเนกประสงค์มีมาให้ด้านหลังนะครับตะขออเนกประสงค์บริเวณเบาะมีมาให้คู่เลยนะครับโอ้โหคุ้มๆสวยๆเบาะผ้าสวยๆเดิมๆ ไอโซฟิกซ์ได้เหมือนเดิมนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมมีมาให้บริเวณขอบประตูเนี่ยฮะ สี สวยๆนะครับเรียบเสมอกันเนียนเรียบเสมอกันสวยๆเลยนะครับมือจับมีมาให้ ซอกข้างนะครับบริเวณสะโพกหลังเนี่ยฮะสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนครับสวยๆเดิมๆเนี่ยฮะชัดเจนเลย นะครับสวยๆเดิมๆใครที่กำลังมองหารถสวยๆเดิมๆรถหน่วยงานสภาพดีๆไมล์เจ็ดหมื่นคุ้มๆโทรมาเลยครับศูนย์หกสี่แปดสองหกเจ็ดหนึ่งห้านี่ฮะเอาคันนี้ไปใช้กันนะครับเอาคันนี้ไปใช้กันรถหน่วยงานสภาพเยี่ยมเลยนะครับรถสวยเกรด A วินดีเซลขายแต่รถสวยเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับได้เป็นดรัมเบรกแม็กขอบ สิบเจ็ด เดิมโรงงานแชสซี สวยๆ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใดเนี่ยฮะสวยๆ เดิมๆ ยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ ด้านหลังโอ้โห สวยงามมากนะครับคันนี้มาใหม่ๆ รีวิวกันทันทีนะครับนี่ฮะบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ โดดเด่นได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ มือเปิดโครเมียมไฟเบรกดวงที่ สาม บริเวณกระบะท้าย ไฟท้าย two-tone นะครับ สวยงามลงตัว เปิดออกมาฝากระบะท้ายตรงนี้ โอ้โหเนี่ยฮะ สวยงามชัดเจนนะครับ ตัว liner นะครับ เรียกว่าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีการขนหนักๆมาแต่อย่างใด เนี่ยฮะโอ้ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆ บริเวณเนี่ยฮะสปอตเม็ดอาร์คสวยๆ เดิมๆน็อต mark ยังอยู่ไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับ รูกลมๆ สี่ อาร์ ชัดเจน โอ้โห สวยจริงๆครับคันนี้เนี่ยฮะสปอตเม็ดอาร์คสวยๆ เดิมๆ ไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับ สวยงามมากคันนี้นะฮะ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ โทรด่วนเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เอารถสวยๆ ไปใช้งานกันนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นคันนี้โอ้โหคุ้มค่ามากๆนะครับ นี่นะครับบริเวณล้อหลังโอ้โหยางสวยๆ ใสๆ ใหม่ๆนะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับยางปียี่สิบเอ็ดใช้งานได้ยาวๆแชสซีสวยๆนะครับ สวยๆ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใดนะครับโอ้โหสวยงามมากครับคันนี้นะฮะเปิดออกมาบริเวณด้านหลังนะครับนี่ฮะ สวยงามมากครับนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ กระจกเดิมแท้แน่นอนนะครับ มือเปิดโครเมียมกระจกไฟฟ้า ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้เหมือนเดิมนะครับ บริเวณซอก นี่ฮะ เดิมๆเลยครับน็อตสวยๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับ ด้านใน สะอาดสะอาดสวยๆเบาะสวยๆนะครับ headroom สวยๆ เนี่ยฮะ headroom สวยๆสะอาดสะอาดเลย โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นปีสิบแปดนะครับสี่ประตูปีสิบแปดรถห้าปีไมล์เจ็ดหมื่นเฉลี่ยวันหนึ่งวิ่งไม่ถึงสี่สิบโล นี่แหละฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้กันเอาไปใช้งานกันเอาละเปิดออกมานะครับบริเวณคนขับ เป้งๆเหมือนเดิมครับเราไม่ต้องบรรยายกันมากแล้วนะฮะตรงนี้ มือเปิดเอ่อตรงบริเวณคนขับนะครับได้เป็น ชุดกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีมาให้พับปรับไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับที่วางขวดน้ำชุดลำโพงได้แน่นอนนะครับนี่ฮะซอกหน้าเดิมๆน็อตไม่มีขันไม่มีไข บริเวณประตูนะครับนี่ฮะขอบประตูสีเนียนเรียบเสมอกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ฮะสวยมากนะครับสวยงามมาก ตัวสติ๊กเกอร์ warning นะครับอยู่ในสภาพไม่มีแงะแกะเกาเนี่ยฮะเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะน็อตเดิมๆด้านข้างไม่มีการโดนไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับชัดเจน รถของวินดีเซลนะครับเราคัดแต่รถสวยเราคัดแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับเกรด B เกรด C เลิกคุยเราไม่ขายขายแต่รถสวยเท่านั้น บริเวณคนขับนะครับเนี่ยฮะเบาะผ้าพรีเมียมสวยๆนะครับสีดำเดินได้สีขาวปรับพนักพิงแบบมือนะครับปรับได้หกทิศทางเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ด้านในนะครับพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบ Multi Function นะครับ Multi Function Style Sport เหมือนเดิมนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์ชัดเจนเดี๋ยวเราดูนะฮะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเฉลี่ยก็วันหนึ่งก็วิ่งประมาณไม่เกินสี่สิบโลนะครับสบายๆนะฮะ ด้านหน้านี่ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับบริเวณคอนโซลนะฮะ บริเวณคอนโซลอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับนี่ฮะ สวยๆปิ๊งๆเลยนะครับ บริเวณช่องเก็บของนะครับสะอาดสะอาดใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเอกสารคู่มือต่างๆ ครบสมบูรณ์นะครับโอ้สวยงาม เนี่ยฮะบริเวณช่องวางแก้วน้ำนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ชุดวิทยุนะครับเหมือนเดิมครับรุ่น สองจุดสี่ อี เราก็ได้เป็นชุดวิทยุมาตรฐานนะครับเป็น ซี ดี นะครับเป็นวิทยุ ซี ดี ต่างๆนะครับแล้วก็ได้เป็นช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับตรงนี้ ก็สะดวกสบายใครจะไปติดจอ Android อะไรต่างๆก็ตามสะดวกเลยนะครับแอร์เราได้เป็นแอร์แบบ manual นะครับปรับได้สี่ระดับนะครับช่อง power outlet มีมาให้สองช่องเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมบริเวณที่วางแก้วน้ำมีมาให้สองใบใหญ่ๆนะครับช่องวางมือถือมีให้บริเวณเกียร์นี่ครับเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ sequential shift เหมือนเดิมนะครับปรับแบบ manual ก็ได้นะครับสะดวกสบายเครื่องยนต์ทนทานนะฮะเกียร์ชุดนี้หายห่วงเลย พร้อม Dual Mode นะครับ Eco และ Power มาให้เหมือนเดิมนะครับที่วางโทรศัพท์เบรกมือแบบมือยกนะครับบริเวณพนักแขนเนี่ยฮะผ้าสะอาดสะอาดสวยๆนะครับเดินด้ายสีขาวเปิดออกมาช่องเก็บของสวยๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ด้านบนกระจกปรับลดแสงแบบมือยกนะครับบริเวณม่านบังแดดไม่มีกระจกให้นะครับแต่มีช่องวางแว่นตาแว่นตาให้เหมือนเดิมนะครับไฟส่องสว่างติดเหมือนเดิมนะครับกระจกบริเวณฝั่งผู้โดยสารมีให้นะครับมือมือจับนะครับมือจับ แล้วก็ไฟบริเวณเก๋งกลางโอเคนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับรถสภาพสวยๆนะครับไมล์สมเหตุสมผลนะครับ วิ่งวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่สิบ โลนี่ฮะคันนี้เลยนะครับ วีเอ่อรีโวนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะฮะรีบโทรมาด่วนเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คุณภาพ สองจุดสี่ ลิตรเหมือนเดิมนะครับ Common Rail วี เอ็น Turbo เหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า จัดไปเลยครับนะครับ สองจุดสี่ อี คุ้นเคยกันดีนะฮะรถ ห้า ปีนะครับสภาพสวยๆ ปิ๊งๆ เหมือนเดิม มาร์คเมิร์กต่างๆอยู่ครบ บริเวณเครื่องยนต์นะครับแห้งๆสวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับบริเวณฝากระโปรงเนี่ยฮะ น็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขโลโก้โตโยต้าแท้แน่นอนนะครับไม่มีขันไม่มีไขซอกในปิ๊งๆเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับบริเวณ ซีลซิลิโคนเนี่ยฮะ เรียงตัวกันสวยๆนะครับโอ้โหนี่ฮะชัดเจนครับอันนี้สวยเดิมแท้แน่นอนนะครับ ซิลิโคนแท้แน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับด้านในสีเทาชัดเจนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนเม็ดอาร์คนะครับสปอตเม็ดอาร์คหกจุดเรียงตัวสวยๆชัดเจนครับฝากระโปรง เดิมๆแท้ๆแน่นอนนะครับเนี่ยฮะใครกำลังมองหาอยู่รถสวยๆนะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆนี่ฮะวินดีเซลเท่านั้นนะครับเอารถไปใช้กัน สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์แผ่นเพลทเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับเดิมๆบริเวณคานนะครับเนี่ยฮะแก้มหน้าคานต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์น็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับปั๊ม L ยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์โอ้โห สวยจริงๆนะครับคันนี้สวยงามมากๆนะครับไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน นะครับไฟหน้าเดิมๆโรงงานเดิมหมดนะครับเดิมทุกอย่างรถไม่สวยเราไม่ขายเราขายแต่รถสวยๆเท่านั้น สำหรับท่านที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงคุ้มๆเหมือนเดิมครับแนะนำเลยนะครับคันนี้ Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งวิ่งประมาณ สี่สิบ โลไม่เกินนะครับคุ้มๆแบบนี้ราคาจัดไปเลยครับรถใหม่ป้ายแดง แปดแสน กว่าวันนี้วินดีเซลจัดให้เลยครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหมื่นต้นๆใครกำลังมองหาอยู่นะครับออกรถได้ทุกอาชีพเลยโทรมาด่วนเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้าเอารถสวยๆไปใช้กันออกรถได้ทุกอาชีพเลยครับพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาต่างๆนะครับโทรมาคุยกันทักไลน์มาคุยกันยินดีให้ข้อมูลนะครับยินดีให้คำปรึกษานะฮะสบายใจได้ซื้อรถกับวินดีเซลนะครับคุณจะได้แต่รถสวยคุณจะได้แต่รถสภาพเยี่ยมไว้ใช้เท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรีโวสวยๆคันถัดไปมาปุ๊บรีวิวปั๊บแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ